นายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงกรณีมีหญิงวัย สามสิบเก้า ปี เสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีนสลับชนิดว่า ได้รับการรายงานผ่านสื่อมวลชนเมื่อช่วงเช้า และได้ตรวจสอบทราบรายละเอียดดังกล่าวเป็นครูที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง และมีค่าดัชนีมวลกาย แสดงถึงเป็นโรคอ้วนระดับที่สอง เข้ารับวัคซีนเข็มแรกเป็นซิโนแวค เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ก่อนฉีดเข็มสองสลับชนิดเป็นแอสตราเซเนกา เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ขณะนี้ยังไม่สรุปว่ามีความเกี่ยวข้องกับการสลับชนิดวัคซีนหรือไม่ ซึ่งต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป อย่างไรก็ตามสรุปในเบื้องต้นคือวัคซีนทั้งสองชนิดที่ฉีดอยู่ในประเทศไทยขณะนี้ เป็นวัคซีนที่ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความปลอดภัยสูงจากการที่ฉีดมากกว่า สิบ ล้านโดสเพียงแต่รายนี้เป็นการฉีดวัคซีนสลับชนิดและเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต จึงต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้ง ส่วนผลการสรุปจะแจ้งให้ทราบต่อไป